ครับลงของเรียบร้อยวันนี้เอาลังเป่ากลับเอาลังเป่ากลับจักใบก็ล่ะ ครับ โอ้พ่อค้าปลาเผาสวัสดีครับ ฮะ อันไหนนี่
เอามาให้เอามานั่นเนาะรับตัวรับโทษเนาะ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับเนี่ยคนเอาปลาเผามาต้อนมาท่าน มาสวัสดีปีใหม่ พอดีเอาโชคหมานโชคหมานครับเด้อ
คุณครับ
โชคดีโชคดีขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ
บ่แก้วบ่เนี่ย
ฮะ บ่ไว้ก่อนไว้ก่อน
บ่พร้อมเนี่ย
เออไว้ก่อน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  เดี๋ยวจะค่อยว่ากันว่าแก ลุงเพชร โอ้ปลาเผามาฝากคนขายปลาเผาเนี่ย ชุดละ120 บาทตัวบอกไง
แม่ก็ได้
ยังดีเลย
ขนทองไหม
ลงของเรียบร้อยคน ของไม่เอาลงบ่ทันเปิดแต่ว่าเช็คเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบัดนี้เดี๋ยวลังเป่ากลับ เป็นจังซี่ตลอดครับ โชเฟอร์เพิ่น ลังเป่ากลับ ที่นี่ก็ดีเช็ค เปิดของออก ลูกค้าก็กำลังเข้ามาพอดี
เกิน เดี๋ยวนับเกิน คือในสีเขียวนะ สีเทาพวงเทาจะมา
นี่ระบบร้านจะเป็นที่กำลังจัด ที่จัดแล้ว ที่เขาไปสต็อกคน
เขียว 50เทา17
ห้อง
สีเขียว50
โอเค เทา17แบบนี้เทา17เขียว50
เทา17เขียว50คือลังเป่าที่เอากลับ ลังเป่าที่เอากลับเทา50เขียวอิหยังก่อนเขียวเท่าไรก่อน เอายกขึ้นส่งอ้ายส่งอ้ายนั่นน่ะ50ลังเดี๋ยวเอากลับ แม่50ลังเอากลับสิ
50คือ50
เท่าไรก่อน
เท่า17สีเขียว50
เท่า17เขียว50
กินบ่ได้บ่ล่ะกินได้บ่บ่แม่นยืนให้ไป
ของกับของข้างในยังเหลือสิได้ส่งต่ออีกสาขาหนึ่งว่าท่าน
เอาอันใดขึ้นก้อนเอาสีเทาสีเขียว
ร้านน้ำฝนอยู่ทางไหนบุ ร้านน้ำฝนส่งน้ำฝน เอาลังเป่า กับ ทางนี้ก็ ขายนะครับหน้าร้านมีเครื่องวัดอุณหภูมิ ไฟขายก็ขายไฟลงของเอาของกลับก็ กลับไป ผู้จัดการหนุ่มรูปหล่อกำลังเรียนเทคนิค อยู่ปีไหนก่อนอยู่ปีไหน
ปี 3 ครับ
ปีต้นปี3เรียนเทคนิค เดี๋ยวจบมาแล้วก็สิมาให้ คุ้มร้านอยู่นี่ล่ะ อยู่กับพี่สาวคนนี้บริหารใหญ่ นี่ก็ผู้บริหารหน่อย เก๋ไง เก๋กนกวัน เดี๋ยวมือหลังนี่พาเขาไปเบิ้งในห้องสต็อกห้องสต็อกกับประตูเดี๋ยวมือนี้เบิ้ง หน้าร้าน เป็นจังซี่
ได้แล้วไปไหม
76 ตารางเมตรร้าน
รวมทั้งเบิดเลย
น้ำมะพร้าว กะทิ ปลากระป๋อง กับแกะ ประมาณนี้แหละครับฟาร์มเฮา ฟาร์มเฮาขายดีนี่ขายดีมาแป๊บเดียวคนมาถามหาหลายนี่ยังแต่ขนมนี่แต่ ฟาร์มเฮานี่ขายดีครับ บ่พอชั่วโมงก็หมดที่เป็นปอนขนมปังปอน เป็นที่ประจำนะครับน้ำลังหลายๆก็ กลับลังเป่า ของที่ลงไว้ลงเรียบร้อยเช็คเรียบร้อยแล้ว เอาของเก่าครับ
เอาซุ้มนี่เข้าไปแม่ลาบัดนี้
เรียบร้อย
ซุ้มนี่เข้าไปสต๊อกสิได้แก๊สกำลังเขียว เอาน้ำไม่ให้กินแน่น้ำเย็นด้วยใส่
เอามาไหมเนี่ย
ได้เลยได้ละ
ได้เลย
นี่
เรียบร้อย ปิดตึ๊บ
ไปเช็คให้กล้องคุณจะได้ไปต่อ เอานี่เข้าไปบัดนี้
เรียบร้อย
เจ้
ไปใส่ต่อละบัดนี้
ไปร้านน้ำฝนครับ
อยู่ใส่นอยน้ำฝนนี่
น่าจะอยู่ฟังทางคุณ
ดอนมุ้ง
บ้านปงจริงเหรอ
มันพ้นสว่างมาดอนมุ้ง
อ๋อ
บ่รู้คือกันครับผมไปตามกีมันไหนมา
ดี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 
ว่าอันนี้คือหนองเรือใช่ไหมล่ะ
ถูกดีมีมาตรฐาน ร้านสามพี่น้อง คลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิ
แม่นบ้านโนนม่วงตรงไปนี่แล้ว
พาเบิ่งอีก ในร้าน
สี่แยกไปตรงไปย่างเดียวพอหอดไฟแดงสี่แยกเขาก็ขามทางไปไปเลย
คลิปนี้สวัสดีครับ
อ้าวพี่น้องเอาไว้ใช้นี่
บ้านโนนม่วง ไม่โกดัง